สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์สาขาอำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้จะพามาชมผานบุกเบิกนะคะ ผานสามใส่รถรุ่น M นะคะ สวยๆเลยค่ะ ตัวนี้เป็นผานสามใบยี่สิบหกนิ้วนะคะ ใบเต็มนะคะ สวยๆเลยค่ะ พร้อมใช้งาน ราคาอยู่ที่ สองหมื่นสามพัน บาทนะคะ จัดส่งฟรีหนึ่งร้อยกิโลเมตร ร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์อยู่ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรธานีค่ะ เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก หนึ่ง สอง เจ็ด สอง เก้า ห้า อีกเบอร์นะคะ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง ห้า หก สอง ฝากติดตามร้านภูมินทร์อะไหล่ยนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ